ได้เหรอ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อุ๊ย ไหนไหนดูดิจะมีใครมาดูหนูไหมวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์บ่ มาแล้ว มาแล้วสามท่าน มาแล้วสิบสี่ท่าน มาแล้วสี่สิบสองท่าน มาแล้วแปดสิบแปดท่าน มาแล้วร้อยยี่สิบสามท่าน มาแล้วร้อยเจ็ดสิบสามท่าน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่อนก็มา
กดติดตาม
มาแล้วร้อยเก้าสิบสี่
เดี๋ยวเขาไว้เดี๋ยว
มาแล้วสองร้อยสามสิบเอ็ด
เปิดชั่วโมง
สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดูนะ สี่ร้อย สิบหก สี่ร้อยห้าสิบสี่
แมว
อ๋อ สี่ร้อยแปดสิบแปด ห้าร้อยยี่สิบเก้า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสด
เออี บัว บัว
วะวะ
บัว
วะ
บัว
สวัสดีแฟนคลับแม่แตนใจเกินแสนจ้า
บัว บัว บั
สวัสดีแฟนคลับน้องพลอยน้องเพชรค่ะ
บัว
โอ้อะไร
เอ
ถือไฟนี่
อ บัว
มาให้กินหน่อย เอามาให้กินหน่อยอย่างมันถือย้ายมาหัน เก็บเก็บอยู่ซีนี่แหละ สวัสดีในวันที่อาบน้ำครั้งเดียวนะคะ วันนี้ <laughs>
อืมแม่ตีโน
เอออาอาบน้ำเที่ยวเดียวเนาะ
จ้า ที่ทำออก
อาบน้ำอุ่นปะ อาอาบอุ่นหรืออาบเย็น หนูอาบน้ำอะไร เออนี่ไม่ไม่หนูอาบน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
อามอุ่น
เอ้ ยไม่หนูอาบน้ำอุ่น แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ มาแล้วนั่นสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อา
ครับ
แล้วเราจะมุมบน
เออ หนูชื่อ เด็กหญิง พลอยปุริสาย
จะเราพอเจ็บบ่อยบ่อยเจ็บบ่อยบ่อยเจ็บบ่อย
โอ้โอ้พลอยพลอยอะไรพลอยเจ็กเลยหรืออะไร
พอเจ็บเลย
อ๋อพลอยเจ็กเลยลูกโป่งแตกปึ้งเลยใช่ไหม วันนั้นอะวันนั้นหนูไป หนูไปรำที่กลุ่มอะไรวะวาปีปทุม ลูกโป่งแตกปุ้ม
ปุ่ม
หนูกลัวทั้งสองคนเลยน้องเพชรกอด กอดยายพี่พลอยกอดใครวันนั้น พี่พลอยกอดใคร
หน่อยจ้า
จ้า
จ้า
กอดตาเหรอคะ
อืม
อ๋อ
เรื่องหน่อยจ้า
ตอนแม่นติ๊บบ่วันเลย
อืม
หัวหกคนหัวแร่เลย
ดูทุกวันเลยค่ะ
อืมว่าหู
ขอบคุณค่ะ ขอดาวหรือยัง ขอดาวให้คุณยายหรือยัง <laughs> ยิ้ม
บ่น้ำห้องมีแต่ว่าว่าบ่หนาวมัน
ขอ
กินตังกินตัง
อ๋อเต้นเต้นเน่ะเต้นสวย
กิน
กินด้วยคนสิคะมันว่า เอาให้ให้ยายให้น้ากินหน่อย ให้ยายกินหน่อย ยื่นให้ยื่นให้กินหน่อย ยื่นขนมอ๋อ
อืม อัมพอย
อ๋อขอดาวหรือยังน้องน้องพลอยขอดาวยัง ขอดาวหน่อยค่ะ ขอดาวหน่อยค่ะ อ๋อนั่นไงมาแล้วสิบดวง ตอนนี้ได้ดาวแล้วสิบสามดวง อ้าว ขอบคุณค่ะ
ดูเทป
ยายกินเลย ยายกินของหนูเลย ขอบคุณนะคะโอ้ยเต้นสวย นี่ไงนี่ไงกระโปรงเขียว น้องเพชรนอนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ดูทอดดูคอยจ้า
จ๋าหนูจะดูอะไรลูก
ดูคอยจ้า
ดูพลอยจ๋า
ดูทอด
อ๋อดูโทรทัศน์ อืมเดี๋ยว
จ้า
อ่าเอ้านี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เราดูค่ะ
เอ้า
ให้แล้ว
หายแล้ว มาแป๊บเดียวเอง
โอ
โอ้
กิน้มาไหมจ้า
อ๋อจ้ากินนมไหมจ้า กินนมค่ะโอ้กินนมไหมจ้าเดี๋ยวเอานมให้คนนี้ก่อนอ่ะกระโปรงเขียวๆเนี่ยกินนมไหมจ้า
โอ
เอาโอ้ยแมวกินนมไหมจ้า
้ อืม
นม กินนมไหมอ้าวนี่นี่นี่กระโปรงเขียวๆกินนมไหมจ้ามาแล้วไงจ้า
อ่า
เอา หายแล้ว
โอ
โอ้ม
พ่อพ่ออยากกินหนัก
อ๋ออาการที่เป็นแต่กินเนี่ยย่างดีเนาะ เสียงดัง เสียงดัง ว้าวสองพันหนึ่งแล้วสองพันสิบท่านแล้วตอนนี้
หนูทัศ
สองพันยี่สิบสามท่านแล้ว
หนูทัศพี่จ๋า
โอ้ย จ้า
หนูทัศ
เดี๋ยวจับดีๆนะ
อืม ขอบคุณนะจ๊ะ
จับดีๆนะจ๊ะ จับดีๆนะจ๊ะ เอา เอาใหม่นะจ๊ะเอาใหม่จ้ะ
มีอีกไหมจ๊ะ
จับดีๆนะจ๊ะ อุ้ย
จับกินนะจ๊ะ
อืมจับจริงไหมจ๊ะจับดีๆนะจ๊ะจับดีๆนะจ๊ะเอาหนึ่งจอง เอาว้าย อืม ไม่ค่อยเห็น อะไรคะ อารมณ์ดีจริงค่ะนอนเพิ่งตื่นค่ะนอนตั้งแต่ เที่ยงคุณเนาะ นอนตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้บ่ายอะไรไม่รู้ แต่น้องเพชรน่ะนอนทีหลัง มาแล้วค่ะ
บนกลางเรียน
ฮะ
บนกลางเรียน
พลอยกลางเด่นพลอยพลอยนอนก่อนเพชรนอนทีหลัง อุ้ยนกใหญ่ อากาศดีบักคักนกหัวจะออกได้หัวจะสิได้กินเงี้ยตัวนก ฝนตกหมดมือไหมเนาะ ฝนแห้งแห้งพี่น้อง รักหนูจังเลยน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่รักหนู ขอบคุณที่ลูกขอบคุณทำยังไง
เออไว้แล้ว
หนูแปรงฟันหรือยัง หนูหนูอ้าปากดูฟันสิ อ้า ไม่แต่ขนม <laughs> คุณยายกับหนูไปอาบน้ำด้วยกันอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะหนูใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นจะได้มองเห็นหน่อย ว้าว ว้าวเห็นไหม อืม อืม ยายใส่สิ มองเห็นน้ำชี มองเห็นมองไม่เห็นเลยเขาใส่มาเขาจะไม่เห็นอะไรเลยนั่นไงใส่แว่นนี่ไหม
ยังกังเลย
อืม เหมือนกังเลยเขาว่าเหมือนกังเลย มาแล้วตอนนี้ได้ดาวร้อยเก้าสิบแปดดวงแล้วจึ๊บ
กินไหมจ๊ะ
กินไหมเจ็บไหมจ๊ะ
เอาตาต่างตาเย่
อืม อืมตาแตนตาเล่ของของยายแตนของตาเล่
ตังตาคงเจ๊จับ
เฮ้ย <laughs> จีจอจ้า <laughs> ของหนูก็มีนะ
แกมังตัว
สบายดีจ้า
ตะโบ
หมอพลอยใส
ถอยยา
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริฉายค่ะ
ฮ่า
<laughs> ลูกพ่อ
แล้วก็ชวนไป
อืม
ทำ
ลูก อวย <laughs> ลูกพ่อบอยสิริ
เจ
ลูกแม่แอนอระ
เอมา
ไหน
จะชาบ้า
โทรศัพท์มา
ไอ้เรื่องก็นี่
อืม
อันนี้จ้า
ใจจ้า เอาหนังสือไปอ่านเหรอจ๊ะ
ที่อัน
อ่านให้ฟังหน่อยนะจ๊ะ
อันพัน
อืมอ่านให้ฟังหน่อยค่ะอุ๊บโอ้ยโอ้ยไหวไหมจ๊ะ
ตาหัว
ไหนคะอ่านให้ฟังเดี๋ยวยายไปเอามาให้ดูนะคะ
ชี
เดี๋ยวนะคะ
ปงมา
เดี๋ยวจะเอาปิงปองมาให้
ปง
นี่ค่ะคนหนึ่งนะคะคนหนึ่งอยู่นี่นะคะ
ปงจ้า
จ้า
ปงจ้า
จ้า คนหนึ่งนอนอยู่นี่นะคะ นอนให้อยู่แบบห่มผ้าให้ที่ไรเหงื่อออกก็เลยไม่ห่มผ้านะคะแต่ว่าเปิดแอร์นอนนะคะ อากาศดีๆจ้านี่ไงลูกยายให้มาแล้ว หนูไปหาที่ไหนมา
ปง ปง
โอ้ปองเอาลูกโป่งที่ใส่ลูก อ๋อมีอยู่บ่ ยายคือบ่เห็น
เลย
ยายบ่เห็นเด้อ
อาจูไก่ข้าวไก่ไข่ไก่ไก่ไก่
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่จ๋า
<laughs>
ช่างนะ
เออช้างนะ ก็ไก่ไก่อยู่ในขวดพอสันวะ
ไก่กดไก่ อุ่น
ไออุ่น
ใช่
นี่เน่หนึ่งสองแปวแปวแปว ตัวอะไรอ่ะลูก
แล้วก็วัวหนาว
โซโซสีสีหนวดยาว อันนี้
มาเจอ
สอเสือดาวคะนองอันนี้อะไร นี่ แหวน วอแหวนสวยจัง
งอหนาว
อืม
หยดดาว
โซสีหนวดยาว
ที
<laughs> โซสีหนวดยาวอีหลี <laughs> อ่า
หยดเทนาว
อ่า แล้วนี่อะไร อืม
หัวตาโต
เออ จบแล้วน้องฮูกตาโต
ไม่ไม่ขอไทย
คือคือไม่ใหญ่เนาะ ใหญ่อัดกอไก่เนาะน้องฮูในนั้นนี่จบฮะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ค่ะหนึ่งสอง จับอย่าจับตรงนี้สิลูกเออนี่หนูมาจับตรงนี้อ่านี่ไง
จินตยาเรียนแล้ว
อืม
หยุด ชัก
ยักษ์ ยักษ์เขี้ยวใหญ่ อันนี้มออะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร
มัก กี
มาร์ค มอม้าคึกคัก
นักกี
มองกี้ <laughs> ลิง <laughs> มองกี้ โว้ยเก่งโคตรเดือกเวลภาษาอังกฤษเลยถอ เอานี่อะไรล่ะลูกเนี่ย นี่อะไรคะ นี่อะไรคะ
เขียว
ฮะ ตัวอะไรคะ อันนี้อันนี้ ธงชาติไทย
ชุดไทย
อันนี้ทอทหาร
หัวแหลม
อดทน
จุดทน
อันนี้ต่อเต่าหลังตุง
แดดหัน
ทอถุงแบกขน
พัดทน แยก
แล้วนี้อะไรคะชอชิงตีดัง
นี่
ชอช้างวิ่งหนี
นี่
ก็เอ๋ยกอ
เนี่ยก็ครัว
คอควาย
ข้ามา
อืมคอคนขึง ไหนคอคนอยู่ไหนนี่ไงเอ้ยอยู่นี่
วันนี้บอย
คอระฆังข้าง
กินกันที่กันนั่นนี่
อ๋อวิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันจ๊ะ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  แล้วนี้อะไรคะ
ลูกไข่
หืม มันอยู่บนต้นไม้อ่ะ ตัวเขียวๆแล้วมันชอบกัดคน อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
จุดจุด อ้าว
งอ งองูใจกล้า
ไม่ฟัง
งองูขู่ฟอก
ก็ตายเลย
อืมอันนี้อะไร
งูไก่
จอจานใช้ด
ดี
ชอชิงตีดัง
อีดังเอา
ชอช้างวิ่ง หนี โซ่ล่ามตี เต้าเพชรนอนหลับค่ะยังไม่ตื่น
ตื่นแล้วมึงตาหมอ